นี่เป็นภาพพืชไม้เลื้อยหลากหลายชนิดที่นางสังเวียนอนุศรีชาวบ้านหนองโจดตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามได้ทำการปลูกไว้บนซุ้มขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแรงถาวรอีกอย่างไม่ต้องเสียเวลาในการทำค้างให้กับพืชบ่อยๆและง่ายสะดวกในการดูแลรักษาและเก็บผลผลิตด้วย โดยนางสังเวียนอนุศรีชาวบ้านหนองโจดบอกว่าสาเหตุที่ตนเองชอบนำพืชไม้เลื้อยมาปลูกไว้ภายในสวนเนื่องจากพื้นที่ตนเองนั้นมักจะประสบกับปัญหาในการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งจึงได้นำพืชไม้เลื้อยที่ใช้น้ำน้อยเช่นถั่วพูบวบเหลี่ยมฟักมะละขี้นกเสาวรสมาปลูกไว้ภายในสวนซึ่งเป็นพืชที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ตนเองที่สุดโดยได้ปลูกไว้ภายในซุ้มเดียวกันและเน้นปล่อยให้เจริญเติบโตเองตามธรรมชาติไม่ต้องดูแลมากมายเพียงคอยให้น้ำและบำรุงด้วยน้ำหมักเป็นครั้งคราวส่วนใบที่หล่นลงมาที่พื้นดินก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแทบไม่ได้บำรุงดินนอกจากนี้เมล็ดพันธุ์ที่นำมาปลูกทุกๆปีก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ตนเองนั้นคัดเลือกไว้ภายในสวนโดยได้เลือกเอาฝักหรือว่าผลที่สมบูรณ์ไว้ตากแห้งและเก็บรักษาไว้เป็นพันธุ์ต่อไป เพียงลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์ครั้งแรกเท่านั้นเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการลงทุนได้เป็นอย่างดี โดยนางสังเวียนได้บอกต่อไปอีกว่า พืชไม้เลื้อยเป็นพืชที่ปลูกง่ายเริ่มแรกก็นำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะในถุงดำก่อนจากนั้นก็นำมาปลูกลงไปในแปลงที่มีการเตรียมดินโดยได้ทำการขุดหลุมและก็นำดินปลูกมารองก้นหลุมก่อน ต่อมาก็เอาต้นกล้าลงไปปลูกพร้อมกับทำซุ้มหรือว่าค้างให้ไม้เลื้อยได้เกาะอาศัยใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ70วันก็ให้ผลผลิตไปจำหน่ายได้แล้วและต่อเนื่องยาวนานหลายเดือนสำหรับผลผลิตที่เก็บได้ก็จะนำไปขายตามตลาดนัดสีเขียวในจังหวัดมหาสารคามต่างก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีผลผลิตนั้นขายไม่ทันเลยทีเดียวเนื่องจากมีความต้องการสูงสำหรับผู้บริโภคเช่นบวบเหลี่ยม3ลูก20บาทบวบงู6ลูก10บาทควบคู่กันไปกับผักชนิดอื่นๆด้วยส่งผลให้มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ
แม่เห็นเขามีการปลูกไม้เลื่อยนี่ครับ เห็นหลายหลายอย่างหลายชนิดนี่ครับมีอย่างแน่ครับแม่
อันนี้
หลัก
หลักๆกับบักทั่วผู้
ๆครับ
มีบักบวบงู
ครับ
ค่ะ บักบวบงูนี่มีสองพันมีพันกลมกับพันยาวค่ะ
โอ
ค่ะแล้วก็มีบักฟักมีบักบวบ
้ ครับ ครับ
บวบเหลี่ยม มีบักฟัก มีบัก ทั่ว
ครับ
ค่ะ มีบักไอ้อิหยังกันล่ะ หมากอันมะระขี้นกค่ะ
อืม
มีมะระขี้นกแล้วก็มีบัก
ครับ
เป็นบ้านเฮาเอิ้นนี่หยังบักกระทกโลกค่ะ
อืมอ๋อหลายหลายอย่าง
มีบักทะลก มีหลายอย่างค่ะ
ครับก็คือเห็นเฮ็ดเป็นซุ้มไว้
ค่ะเฮ็ดเป็นซุ้มเฮ็ด
ครับ
เขาเอาไปแล้วว่าเจ้าของพื้นที่หลายแน่ค่ะ
ครับ อืม
เลยหันมาปลูกแนวมันบ่ได้ดูแลหลายปานใดค่ะเพื่อนปลูกขึ้นข้างไว้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปลูกขึ้น
เฮ็ดเป็นซุ้มนี่มันดีจั่งใดครับแม่
ดีจังไดว่าตีมันอันเฮาบ่ได้ดูแลมันยากไหมค่ะเฮามี
ครับ ครับ
มันขึ้นซุ่มแล้วเฮาก็ขีดแต่น้ำหมักขีดแต่อีหยังให้มันซื่อๆ
ครับ
มีแต่หน้าที่เก็บผลผลิตค่ะ
อืม เก็บง่ายพร้อม
เก็บง่ายดูแลก็ง่ายค่ะ
อ๋อ มันสิ ดูแลง่าย เก็บง่าย
จ้าเป็นหญ้าเป็นหยังเฮาอยู่ทางไต่มันไต่ลงมานี่มันก็บ่คายเกิดหญ้าเกิดหยังค่ะ
ครับ ครับ
พืชไม่เลื่อยนี่บ่คายเกิดหญ้าค่ะ
อืมครับ ครับ อืมครับ
ใบหล่นลงมาก็เป็นปุ๋ยต่อไป
ครับ
หาพืชที่ถนัดกับเจ้าของกับพื้นที่เจ้าของกับนั่นเจ้าของล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่พื้นที่แม่พื้นที่หลาย
ครับ
น้ำน้อยเจาะน้ำไม่ออกต้องหาพืชที่เหมาะสมกับหนาแล้ง
น้ำน้อย ครับ
หนาแล้งมาน้ำแม่มันสิน้อย
อ๋อ ครับ
แม่ก็เลยหาพืชที่เป็นบักบวบบักฟักบักแฟงบักทั่วผู้บักมะระขี้นกเป็นบักทั่วฟักยาว
ครับ
พืชม่วนนั่นก็ตั้งหากอีกค่ะพูดเมื่อหนาหนาวหนาหยังค่ะ
อืม อันนี้ก็คือน้ำน้อย
จ้าน้ำน้อย
ใช้น้ำน้อย
ใส่น้ำน้อยพืชมู่นี่
อืมแต่ได้ผลผลิตดี
จ้า จ้าให้ผลผลิตขึ้นอยู่กับการดูแลของเขา
ครับ ครับ ครับ
เติมฝุ่นเติมค่ะ
เอาเห็นว่าปลูกหลายอย่างจั่งซี้ครับ เมล็ดพันธุ์นี่ส่วนใหญ่เราเอามาแต่ไสครับแม่
ส่วนใหญ่เมล็ดพันธุ์เนาะค่ะ
ครับ
มีแต่เก็บของเจ้าของเองค่ะ เก็บเรื่อยเรื่อยเก็บทิมไว้ไหมค่ะ
อืม ครับ ครับ
หน่วยใดงามด้วยใดคัดเอาของเจ้าของเองค่ะ
อืม
คัดเอาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ
ครับ ก็คือรักษาพันธุ์อยู่ในนี่
จ้ารักษาพันธุ์จังสี่ล่ะค่ะก็เก็บเอาสิแก่แล้วนี่ก็สิแก่สินั่นแล้วถ้าจังสี่ก็คือกันนะค่ะแก่แล้วเขาก็เก็บ
ครับ อืม ครับ ครับ
เมล็ดพันธุ์เขาก็ไป เฮ็ดเอาเองค่ะไปตากไปหยังเอาเองไปนั่นคัดพันธุ์เอาในสวนเจ้าของค่ะอันใดเป็นตะเอาค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ผลผลิตส่วนใหญ่นี่ของเรานี่ก็สิมีออกตลาดซุปีแม่นบ่ครับ
จ้า
พวกชนิดไม้เลื้อยพวก
ไม่เลื่อยนี่ ออกตลาดทุกปีค่ะ
ครับ
ไอเดือนมีนาเมษาลงมาวังหันแม่นบักฟักบักแฟงก็บักบวบเหลี่ยมค่ะออก
ครับ อืมแต่ช่วงนี้ก็สิแม่นบัก
ค่ะ บักทั่วผู้บักทั่วฟักเงาค่ะ
อ๋อ ครับ
บักบวบเหลี่ยมค่ะ
ครับ
บักฟักหอมค่ะ
อืมครับ ครับ ปลูกยากบ่ครับแม่ไม้เลื้อยชนิดไม้เลื้อยนี่
บอจ้ะ
ครับ
แม่ว่าแม่ปลูกก็ยาก
อืม เราปลูกจั่งใดครับ
ปลูกกับอันปรุงดินแล้วบางที่แม่สิกล้าเมล็ดพันธุ์ก่อนค่ะ
ครับ
เมล็ดพันธุ์ใส่ถุงดำไหมค่ะเอาเมล็ดพันธุ์เฮาเพาะ
อืม คือ
ใส่ถุงดำเฮาแล้วเฮาก็เตรียมดินแล้วแล้วยกแปลงแล้วแล้วเฮาก็มาขุดหลุมเอาเมล็ดเอาไอ้เมล็ดพันธุ์ที่เฮาเพาะไว้ลง
ครับ
ลองปลูกเลยค่ะ
อ๋อครับ
ปลูกแล้วเฮาก็เฮ็ดค้างให้มันค่ะถ้าเฮาบ่ทันได้เตรียมค้างไว้ก่อนเฮาก็มาเฮ็ดที่หลังก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่แม่ปลูกอยู่นี่คือแม่เฮ็ดค้างไว้แล้วแล้ว
อืม
แม่ก็ เพาะเมล็ดพันธุ์ตามไว้น้ำเลยค่ะ แล้วพอแต่เฮ็ดค้างเฮ็ดอันนี้มันแล้วแล้วแม่ก็
อืม
เมล็ดพันธุ์ที่เฮาเพาะใส่ถุงแล้วแล้วแม่ก็เอามา ขุดหลุม
ครับ
เลยค่ะ
อืมใช้เวลาโดนปานใดแม่กว่าจะเริ่มให้ผลผลิตนี่แม่โดนบ่
เฮาเพราะว่า ส่วนมากถ้า มันก็ขึ้นอยู่กับพืชเนาะค่ะ
ครับ
เป็นบักบวบ เป็นบักบวบเหลี่ยม เป็นบักบวบหอม เป็นมะระขี้นก เป็นไอ้บวบงูจังซี่มันสิอยู่วางปะจังบักทั่วฝักยาวจังซี่ก็สิอยู่วาง70มื้อค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าบักทั่วผู้นี่มันสิเป็นของรอบปีค่ะ
อืม
รอบปี แม่ปลูกเดือนแม่ปลูกไว้ เดือนมีนาเมษา มันก็เริ่มออกได้2 เดือนแล้วค่ะ มันออกเดือน
ครับ
สิงหากันยามานี่แหละค่ะ
อื
เริ่มโคบเริ่มนั่นแล้ว
ม อันนี้ก็สิประมาณ70มื้อ
ค่ะ70มื้อ
ครับอืมครับ
เพราะว่าเฮาอั่นเฮ็ดอยู่สวนเฮามาเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ มันก็สิโดนอยู่ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วเฮาเวลามันสิเท้ายอดเท้าหยังขึ้นมาเฮาสิ ได้คอยดูแลมันตรงนี้แหละช่วงพืชเครือนี่ค่ะเฮาสิมาคอยจับมันขึ้นข้างเด้ค่ะเพราะแต่มันขึ้นได้แน่แล้ว
อืม อ๋อ
มันสิไปของมันเองค่ะ
อ๋อก็ปล่อยไปเลย
ปล่อยของมันเลยค่ะ
ครับ
เฮาสิคอยแต่ช่วงใหม่ๆนั่น เป็นบักบวบเป็นอันนี้ค่ะ เป็นบักบวบเป็นอีหยังนี่ เฮาถ้าเป็นบักบวบเรียนส่วนมากทั่วผู้แม่บ่คายจับมันขึ้นดอกมันขึ้น มันแข็งแรงก็บักบวบเหลี่ยม
ครับ
ถ้าบักบวบเหลี่ยมนี่เฮาได้ดูแลมันแน่ก็คือ เฮาคอยเอามันขึ้นข้างเรื่อยๆค่ะ มันเป็นพืชอ่อนแอแน่ก็บอกอันทั่วผู้
อ๋อครับ
อันมันแตกยอดแตกอันยอดออกว่าใดแตกกิ่งแตกยอดออกว่าใดบักบวบนี่เฮาก็คอยจับมันขึ้นมันขึ้นของมันเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่า บักบวบเหลี่ยมนี่ มันขึ้นข้างได้งามเท่าใด มันทางดกค่ะแล้วก็หน่วยมันก็ยาวก็นั่นค่ะ
อืมครับ
บักบวบเหลี่ยมนี่ มันขึ้นอยู่กับ
อืมครับ
ถ้าข้างดีนี่เท่าใดนี่มันสิหน่วยมันสิสอดลงมาน้ำอันนี้เฮานี่ค่ะหน่วยมันสิยาวอ่อนต้นเอ็นเต้นยังไงไหมค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วหน่วยมันสิยาวมันสิบ่งอบ่หยัง
ครับ
ไปขายนี่ถือใจลูกค้า
อืม
ค่ะ
แฮ่งยาวแฮ่งได้ราคาดี
จ้ะ ราคาค่ะแมน
ครับ
3 หน่วย20 บาทนะคะบักบวบเหลี่ยม
อืม เราบักอัน
บักจังสิบักง้อยิวเนาะ
ง้องิ้วเลยครับเราขายจั่งใด
บักง้อยิวนี่
เราสิเลือกเอาหน่วยน้อยๆบ่
เฮาบ่อันก็จะหน่วยน้อยบักง้อยิวนี่เพราะว่ามัน ลูกค้าเขา มักสิมักอยู่ประมาณซ้ำนี่ค่ะ
ครับ
แม่ขายเมื่อวานนี่ซ้ำนี่6 หน่วย10 บาทอยู่ค่ะ
6 หน่วย10 บาท
จ้ะแต่ว่าบักบวบเหลี่ยมเฮา
อื ม
ขาย10 บาท มันก็คือจังสิหน่อยคันขายหน่วยเดียว10 บาทก็คือสิหน่อยแม่ก็เลยจัดเป็น3 หน่วย20 บาท
อืมบักบวบเหลี่ยม
ค่ะแม่
อ๋อ
เล็กขายก็20 บาทบักบวบเหลี่ยมแต่ว่าตัวนี้
ครับ
6 หน่วย 6 หน่วย
หน่วย
7 หน่วย 5 หน่วยจังซี่ล่ะ
10 บาท
จ้า10 บาท แต่ว่ามันสิตรงกว่านี้นี่อยู่
อืม
จ้ะแต่
ขายดีป่ะแม่ ถือว่าขายดีป่ะนี่
ขายดีค่ะ อันนี้ก็บ่คู่กันญาติกันเมื่อวาน
ญาติกัน
จ้าแม่ได้ไป
แถวพ่อขายผลละติ
เมื่อวานนี่แม่ได้ไป8 มัด
ครับ
บ่คู่กัน
อืม
ผู้หนึ่งว่าผมเอาผมจองหมดแล้ว
ครับ
วันนี้ลูกค้าผู้หนึ่งเรียกว่าให้น้ำแม่ตาเพิ่นก็แบ่งกันนี่นะ
ครับ อื
ลูกค้านะ
ม
<laughs> เพิ่นแบ่งกันเพิ่นก็เลี้ยตนกันเพิ่นก็อยากให้กันได้กินน้ำด้วยกันมา
ครับ เอาปลูกโดนไปครับแม่งองิ้วพวกบวบอยู่นี่
บอกพ่ออยู่พวกบวบหมู่นี่
ครับ
อันนี้บ่แม่นข้างนี่บ่แม่นสิได้ปีกว่าเขาหา2 ปีแล้วบ่ค่ะ
โอ้ก็ยังมีหน่วยอยู่
เพราะว่า จ้าอันนี้มันสิได้ปีกว่าแล้วล่ะค่ะ เป็นบักง้อเหี่ยวแต่ว่าอัน มันเป็นจังไดล่ะ มันเป็นผสมผสานของในเกิดขึ้นมาจังบักทั่วผู้จังสิมันก็เลยเป็นบักทั่วผู้นี่มันสิ2
โอ้
ปีแล้วนี่แต่ว่าอันเป็นบักง้อเหี่ยวเป็นบักบัวเป็นอีหยังเนี่ยอยู่สีอยู่ว่างปีแล้ว
ครับ
ปีกว่าแล้ว
เป็นปีแล้ว
เป็นปีค่ะ ปี
อ๋อก็ยังมี
เดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วจ้ะ
หน่วยให้เก็บอยู่
เพราะว่าแม่เริ่มเฮ็ดทางเฮ็ดหยังไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม
ช่วงนั้น
จนว่ามันสิตายติจังใด
จ้า จ้าจนว่ามันสิตายเบิ่งเฮาก็สิเบิ่งก่อนอยู่หรอกค่ะว่า
ครับ
เพราะว่าแม่ อันเพาะอันไว้ว่าสิเพาะไว้อีกว่า เบิ่งว่า มันสมควรว่าสิเอาออกเอาหยังไป
อ๋อ
ช่วงว่าอันนั้นช่วงนั้นแม่เอาบักบวบออกแล้ว
ครับ
บางหันแม่เลยว่าสิให้บักทั่วผู้ขยายมาทางพี่ ทางนั้นมันทีกันข้าวโพด
อ๋อ ครับ
เล่นบักบวบเล่นหมดอายุแล้วแม่เล่นทกออก
อืม ครับ
วันนี้บักทั่วผู้แม่เริ่มมาแล้ว
อ๋อเกษตรทั่วผู้นี่
แสดงว่า แม่สิพ่อบ้านว่า เจ้าเอาอันนี้เจ้าออกโลดแต่บักทั่วผู้เจ้าพื้มาทางพี่
อ๋อ วันนี้กะสิโลออกไข่ทั่วผู้ขึ้น
จ้า จ้า
อื
เพราะว่าบักทั่วผู้มันอยู่ได้โดนแล้วมันก็สิเป็น
ม
มันสิเป็นหน่วยไปอีกโดนอยู่บักทั่วผู้บ่ทันหมดหุ่นง่ายดอกค่ะ
ครับ อืม
แต่พืชหมู่นี้มันสิหมดหุ่นไว้แน่อยู่
ครับ
ค่ะอยู่บ่ได้โดนคือบักทั่วผู้
อ๋ออายุ สั้นก็ทั่วผู้เนาะ
ค่ะ
ครับ